ม แกงร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนะเอา
อันนี้
หมอลำมาไหนหมอลำมาไหน
หมอลำสิบเอ็ด
ฮะ
หมอลำสิบเอ็ดคะแนนหมูไม่ใช่
หมอลำคณะอะไร
อะไรนะเขาบอกอะไรนะลืมแล้วเนี่ย ที่ดังๆนั่นแหละ
เพิ่มอันนี้อันนี้สอง
ที่ดังๆอ่ะ เรียกอะไรนะ
อืม ฮะ
เจ๊เก๋นะก็จำได้เราจำไม่ได้
เหรอ
ที่ดังอ่ะ
โห วันนี้ตลาดคึกคืนนะเนี่ย เยอะกว่าทุกวันอยู่นะเนี่ยวันเนี้ยได้ปะ หรือน้อยกว่า เหรอ ผมเห็นมาเยอะอยู่นะ ตะเล็ก ตะเล็กทำอะไรคะ เล่นเกมโอ้โหเกมอะไร เกมอะไรอีก ฮะ เกมอะไร Roblox เอาอีกแล้วตาขวางอีกแล้วตาขวางอีกแล้ว เดี๋ยวกิ้มตาออกเหมือนหอยเลย Roblox ค่ะตีพูดใหม่ เร็วๆ <laughs>